เกิดอะไรขึ้น แม่แตงโมขอเงินเยียวยาแก๊งสปีดโบ๊ทต่อเดือนเพิ่มหลังได้แค่เดือนละ 30,000 บาท งานนี้มีคนไม่เห็นด้วย ยังตามสถานการณ์กันต่อนะคะ หลังจากที่วันที่ 22 ธันวาคม ศาลจังหวัดนนทบุรี มีการนัดตรวจพยานในคดีการเสียชีวิตของแตงโมภัทรธิดา ที่ก่อนหน้านี้จากกรณีเมื่อประมาณวันที่ 21 กันยายน แม่ของแตงโม หรือนางพานิดาไม่ติดใจทั้งคดีอาญาแพ่ง รับเงินสด 400,000 บาท แคชเชียร์เช็คฉบับละ 800,000 บาท 2 ใบ รวมเป็นเงิน 1,600,000 บาท และรายเดือนเดือนละ 30,000 บาท ระยะเวลา 20 ปี รวมเป็นเงิน 9.2 ล้านบาท ซึ่งยอดนี้จะไม่ตกต่อทายาทนอกจากนี้ทางแซนและกระติกก็ยังมอบต่างหูเพชรมูลค่าเกือบ 50,000 บาทให้กับแม่ของแตงโมต่อหน้าศาลเช่นเดียวกัน ซึ่งเลือกจากความเหมาะสมที่คิดว่าคุณแม่น่าจะชอบ ตอนที่มอบให้คุณแม่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ก็ต่อมาประมาณวันที่ 16 กันยายนในรายการเปิดปาก ทางด้านแม่แตงโมก็ได้มีการเปิดเผยค่าชีวิตลูกสาว 9.2 ล้านบาท โดยคุณแม่ได้เผยว่าในช่วงระยะเวลา 7 เดือนที่ผ่านมาตนกับลูกจากกันโดยไม่ได้ทันลาเลย คนเป็นแม่รู้สึกทั้งโกรธทั้งโมโหและอยากเจอลูกสาวมากๆส่วนประเด็นเรื่องชีวิตลูกสาวมีค่าแค่ 9.2 ล้านบาทเองหรอ แม่ยืนยันว่าชีวิตลูกแม่ซื้อไม่ได้ด้วยเงินเท่าไหร่ประเมินไม่ได้เหมือนกัน และมีช่วงหนึ่งของรายการได้มีการถามว่าสำหรับคำอวยพรของทนายเดชาที่ว่าจะอยู่ถึงใช้เงิน 9.2 ล้านบาทหมดหรือไม่ ทางด้านแม่แตงโมก็ได้มีการพูดเรื่องนี้ว่า ราคาที่พูดคุยกันเป็นราคาที่น่าจะสูงกว่านี้ และเวลาน่าจะลดลงและจากนี้จะได้ไปคุยกับเขาใหม่ไม่ใช่ 30,000 บาทแล้วแต่เป็น 50,000 บาทและให้เวลามันลดลง และเมื่อถึงวันนัดศาลวันที่ 22 ธันวาคม ซึ่งมีการสืบพยานจำนวน 139 ปาก เป็นพยานฝ่ายโจทก์ทั้งหมด อย่างไรก็ตามก็มีการรายงานว่าทางคุณแม่พนิดาคุณแม่ของสาวแตงโมได้เข้าร่วมนัดตรวจพยานด้วยในครั้งนี้ โดยในการนัดสืบพยานแม่พนิดาเผยว่าไม่ติดใจเอาผิดลูกปอและลูกโรเบิร์ตจำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 เนื่องจากได้รับเงินเยียวยาจนเป็นที่น่าพอใจ ส่วนจำเลยที่เหลือทั้งกระติกแซนและจ๊อบรวมถึงทนายเอมยังติดใจอยู่ เนื่องจากไม่ได้รับการเยียวยาใดๆเลยจากจำเลยที่เหลือทำให้ทนายความส่วนตัวของจำเลยทั้ง 6 ได้นำเอกสารสัญญาประนีประนอมยอมความในความเสียหายทางแพ่งมาแสดงชี้แจงให้กับคุณแม่ทราบว่าในการเยียวยาครั้งแรกนั้นทางฝ่ายจำเลยทั้ง 6 คนได้ร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายให้จนเป็นที่น่าพอใจต่อหน้าศาลแล้ว และคุณแม่ก็ได้เซ็นเอกสารยินยอมแล้ว การที่มาเรียกร้องค่าชดเชยรายเดือนเพิ่มเติมจากที่ฝ่ายจำเลยต้องจ่ายให้เดือนละ 30,000 บาทไปจนถึงอายุ 80 ปี โดยมีการขอเพิ่มอีกเดือนละ 20,000 บาทเป็น 50,000 บาทต่อเดือนนั้น เป็นการเรียกร้องภายหลัง ซึ่งฝ่ายจำเลยทั้ง 6 คนไม่เห็นด้วย